สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลประจำวันนะครับวันนี้เรามาเจอกันนะครับในวันเสาร์ที่ 22 มีนาคม 2568 ครับก็มีข้อมูลของฟุตบอลที่น่าสนใจมาฝากกันนะครับก็สำหรับท่านไหนนะครับที่กำลังหาที่เชียร์กีฬานะครับก็สามารถเข้าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปนี้นะครับเชื่อถือได้ดูแลกันตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมก็สนใจดูที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปเพิ่มเติมได้นะครับผมก็สำหรับตัวเลือกของผมวันนี้ครับไปที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับในเวลาเที่ยงคืนตรงครับมอลโดวาจะเจอกับนอร์เวย์ครับซึ่งก็จะเป็นเกมแรกนะครับในการคัดฟุตบอลโลกนะครับผมก็สำหรับมอลโดวาเนี่ยนะครับเกมล่าสุดที่ลงสนาม เป็นการอุ่นเครื่องครับบุกไปเสมอยิบรอลตา 1-1 นะครับจริงๆเนี่ยในช่วงยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับพวกเขาก็ถือว่าผลงานดีนะครับที่ผ่านมานะครับก็ภาพรวมๆเนี่ยชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 นะครับส่วนทางฝั่งของนอร์เวย์นะครับเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านชนะคาซัคสถาน 5-0 นะครับ4 เกมหลังก็ชนะถึง 4 นะครับแล้วก็มีแพ้ไปแค่ครั้งเดียวนะครับโดยตัวหลักของมอลโดวาครับจะเป็นเจ้านีออนนิโคเลสคูนะครับเป็นศูนย์หน้าจากฮีเลนวีนในเนเธอร์แลนด์นะครับผมเป็นดาวซัลโวของทีมชาตินะครับ16 ประตูจาก 50 เกม ส่วนนอร์เวย์ครับแน่นอนก็จะมีเออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะครับซึ่งทำสถิตินะครับ38 ประตูจาก 39 เกมในทีมชาตินะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นมาร์ตินโอเดกาดนะครับ playmaker กัปตันทีมจากอาร์เซนอลนั่นเองครับผมซึ่งแน่นอนว่านอร์เวย์เนี่ยเหนือกว่าแน่นะครับแต่ว่าจุดที่อาจจะต้องเสียวๆหน่อยนะครับก็คือผลงานเกมเยือนที่ไม่ค่อยชัวร์สักเท่าไหร่สำหรับนอร์เวย์นะครับแต่ด้วยคุณภาพของตัวผู้เล่นยังน่าซื้อว่าจะชนะขาดได้มากกว่าครับคู่นี้ขอเลือกเชียร์ไปที่นอร์เวย์ครับ
สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลค่ำคืนวันเสาร์ที่ 22 มีนาคมนะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่หลายรายการด้วยกันนะครับตัวเดียวโดดๆที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึก เซกุนด้าของสเปนนะครับเอลเช่นะครับพบกับเอลเดนเซ่นะครับเอลเช่เอง5นัดหลังสุดเนี่ยเป็นการชนะ2เสมอ2และก็แพ้1ในเกมล่าสุดของเอลเช่นะครับเป็นเกมที่บุกไปเสมอเรอัลโอเบโด 1-1 ขณะที่ทางด้านเอลเดนเซ่เอง5นัดหลังสุดเนี่ยเป็นการชนะ3เสมอ1และก็แพ้1เกมล่าสุดของเอลเดนเซ่นะครับเป็นเกมที่เสมอกับมิลันเดส2-2นะครับทางด้านของเอลเช่เองเนี่ยเล่นมา31นัดมีอยู่54แต้มขณะที่ทางด้านเอลเดนเซ่เองเนี่ยเล่นมา31นัดมีอยู่35แต้มนะครับโดยทางด้าน เอลเช่เนี่ยกำลังลุ้น เลื่อนชั้นโดย อัตโนมัติครับขณะที่ทางด้านเอลเดนเซ่เองเนี่ยน่าจะ รอด ปลอดภัยนะครับเพราะ อยู่ห่างจากโซนสีแดงเนี่ย ถึง 11 12 แต้มนะครับผมก็เลยดูว่าทางด้านของเอลเดนเซ่เนี่ยเล่นค่อนข้างสบายใจขณะที่เอลเช่เองต้องการคว้าชัยครับ ซึ่งตามโจทย์เนี่ย ชนะ แค่ชนะเนี่ยก็เฮเบาๆละคู่นี้ผมยังให้เชียร์ไปที่เอลเช่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆมองเซนทุกท่านนะครับ ตัวที่ผมเลือกมาวันนี้เป็นที่ศึกฟุตบอลลีกรองของฮอลแลนด์นะครับ เป็นเกมคู่ระหว่างเดอะกราฟชาร์ปครับ จะเปิดบ้านพบกับทางมาร์ทิส ลงสนามเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีครับ เจ้าถิ่นเดอะกราฟชาร์ปนะครับ ปัจจุบันเล่นมา 30 นัดมี 52 คะแนน ขณะที่มาสทิส 30 นัดมีแค่ 33 คะแนนนะครับ 5 เกมที่ผ่านมาเดอะกราฟชาร์ปชนะ 4 แล้วก็แพ้ 1 ก็ชนะมา 4 เกมติดต่อกันนะครับ ฟอร์มการเล่นกำลังยอดเยี่ยมเลยต่างจากทีมเยือนมาร์ทิสนะครับ ฟอร์มกำลังย่ำแย่นะครับ 5 เกมหลังชนะ 1 แล้วก็แพ้ 4 ซึ่งพวกเขาก็แพ้มา 4 เกมหลังสุดด้วยนะครับ ที่สำคัญคือยิงประตูได้แค่ลูกเดียว แล้วก็เสียไปถึง 10 ประตูนะครับ คู่นี้เจอกันนัดแรกบ้านมาร์ทิสก็จบด้วยการเสมอกัน 0-0 นะครับ ส่วนซีซั่นที่แล้วที่สนามแห่งนี้ก็เป็นเดอะกราฟชาร์ปเอาชนะได้ 3-0 ครับ วันนี้โจทย์ก็คือให้ทางเจ้าบ้านเดอะกราฟชาร์ปต้องลุ้นลูกที่2นะครับ ดูแล้วก็ยังน่าเชียร์นะครับ ไปดูสถิติในบ้านแข็งแกร่งสุดๆนะครับ ชนะมา 4 จาก 5 เกมวันนี้เนี่ยมุมชนะสูงมากนะครับลุ้นเมตร2เพื่อเฮคู่นี้เลือกไปที่เจ้าถิ่นเดอะกราฟชาร์ปครับ
สวัสดีครับ เจอกันในวันนี้ครับ ฟุตบอลที่หยิบมาฝากกันเป็นลีกวันอังกฤษครับ บาร์นสลีย์เจอกับเคมบริดจ์ยูไนเต็ดนะฮะ บาร์นสลีย์เจ้าบ้านอันดับ 10 ครับ 37 นัด 52 แต้ม ส่วนเคมบริดจ์อันดับ 23 ครับ 37 นัดเท่ากันมีแค่ 29 คะแนนฮะ ถ้าดูจากคะแนนนี่คือคนละโลกเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นฟอร์มการเล่นก็มีความใกล้เคียงกันมากขึ้น เนื่องจากบาร์นสลีย์ตอนหลังก็ไม่ดีครับ 5 นัดหลังสุดแพ้ไป 3 ชนะไป 2 ถือว่าหลุดนะครับ ขณะที่ทางฝั่งเคมบริดจ์นี่แย่กว่า 5 เกมหลังแพ้ 4 ชนะนัดเดียวครับ นี่จึงเป็นการเจอกันระหว่าง 2 ทีมที่แย่กับแย่มานะฮะ แต่ว่าในภาพรวมเนี่ยต้องบอกบาร์นสลีย์เขาเหนือกว่าแน่นอนครับ เป้าหมายอะไรต่างๆก็ยังพอมีอยู่ในส่วนของการเพลย์ออฟนะครับ แม้ว่าจะเหนื่อยหน่อย แต่ก็ยังต้องสู้ต่อให้เต็มที่ ซึ่งผมมองว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยบาร์นสลีย์จะอาศัยความได้เปรียบทุกอย่างเรื่องคุณภาพอะไรอย่างนี้นะครับ ประกอบกับเคมบริดจ์เองเป็นทีมท้ายตารางที่ฟอร์มไม่ฟื้นเลย น่าจะเป็นเจ้าตูบบาร์นสลีย์ที่ชนะได้ครับ ขอมองไปที่บาร์นสลีย์นะครับว่าจะทำได้ตามเป้านะครับและนี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับ พวกเราที่จัดมาฝากกันมีความสุขดูแลสุขภาพด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกัน สวัสดีครับ